เอาไปไหนยังไม่ไป ยังไม่ไปไปรอก่อนไปก่อนไปให้แม่เก็บที่นอนก่อน อะไรยัง ไม่แน่ แม่เก็บที่นอนก่อนเข้าใจป่ะอ่ะไปรอที่ไหนรอที่ไหนรอในเต็นท์ก่อนไปรอในเต็นท์แม่เก็บที่นอนก่อน ไปรอในเต็นท์ก่อนไป แม่เก็บที่นอนก่อนหรือเต็นท์พังหมดแล้วเนี่ยนั่งรอไปก่อนแม่เก็บที่นอนก่อนนะคะ ลุกว่าลุกมาสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตึงเดี๋ยวให้กินนมแล้วลงไปกับป๊าก่อนนะคะ เคี้ยวด้วยนะ ป้า เดี๋ยวป๊าเขาจะเสร็จแล้วเข้าใจ เอาไปสิ ไปเลย โมโหโมโหโมโหหนังยางล้างตูดล้างตูดเอาไปเร็วๆป๊าไปแล้ว เอาเร็วๆป๊าไปแล้ว เอาแล้วหอยเอาไปยัง โอเค น้องหอยที่ถือลงมาเมื่อเช้ามาให้แม่ก่อนน้องหอยน้องหอยที่ถือมาเมื่อเช้าอ่ะ ไหนขอดูหอยอะป่ะ โอเคว้ายเดี๋ยวหก นั่งลงไม่ต้องเอาจมูกดันดีแล้วเคี้ยวด้วย เนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ไม่เคยเคี้ยว อะไรเนี่ย ขนมปังอันนี้กินไม่ได้ เห็นไหมขนมปังเห็นไหมอ๋อหยุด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 ถอยไปดีๆเดี๋ยวหยิบของพาเพลินให้ ก่อนไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้แม่จะส่งไว้พี่กาแฟไปนู่นไปเอาหอยนี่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 ไปเอากับป๊าเอาหอยมานี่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 หอยหนูอยู่นี่บนโต๊ะบนโต๊ะบนโต๊ะนู่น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 พาเพลินเอามาเก่งมาก ไป ไปไปเอาน้องหอยขึ้นบ้านกัน ไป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 เช็ดตัวไปเช็ดตัว เก่ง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  เก่งเว้ย มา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  มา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  ไปแน่อย่ามาหยุดชะงักตรงนี้เร็ว <laughs> ไป ตอนแกะขึ้นบ้านก่อนไป มา เร็วค่ะ ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้าห้องนี้แม่เปิดแอร์ให้แล้วไป ไปเลย เช็ดตัว